เรียน ผู้ช่วย ของเจ้าท่า ชลบุรี หมายถึงว่าเทศบาล ลอก เลน ข้าง ความลึกในทะเลท่าเทียบเรือจรินทร์
ทางน้ำที่ห้านะครับ ซึ่งได้ประสานงานกับทางสำนักงานเทศบาลเนี่ยเพื่อจัดประชุมโครงการประชาสัมพันธ์ก่อนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสตะกอนนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ความสำคัญนะครับปลายสุดเนี่ยเข้ามาจนถึงพื้นที่หนาแน่นของตะกอนน้อยมาก ด้านในกันเพื่อเก็บตะกอนที่มันมีความเข้มความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ความยาว หนึ่งร้อย เมตรนะครับ มันมันต้องมีการขุ่นของของตะกอนน้ำบ้างนะครับ ในการในขณะขุดลอกเนี่ย
ต้องกำหนดชัดเจนว่าพิกัดไปที่ท้ายค้างคาวเนี่ยระยะการขนระยะเนี่ยมัน
อ่าเดือนกรกฎาเริ่มเก็บค่ะ